สวัสดีครับร้าน Chatsuwanwood ค้าไม้นะครับวันนี้จะพามาดูดีไซน์ใหม่ของทางร้านนะครับที่กำลังเตรียมนะครับวันนี้เพื่อที่จะไปติดตั้งหน้างานคุณลูกค้าพรุ่งนี้นะครับผสมผสานนะครับดีไซน์ฉลุสแตนเลสนะครับมาดูว่าความหรูหรา luxury ที่มีความมินิมอลด้วยหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันเลยครับ ชุดนี้นะครับมีความกว้างสองเมตรแปดสิบเจ็ดนะครับความสูงสองเมตรสามสิบกว่า เห็นได้ว่ามีความกว้างแบบขนาดกำลังพอดีเลยนะครับ คุณลูกค้านะครับสั่งชุดประตูตัวนี้นะครับไปทำเป็นเส้นแบ่ง partition นะครับของห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องครัวนั่นเองนะครับก็เลย request มาว่าขอดีไซน์ที่เรียบๆไม่ต้องการกระจกนิรภัยแบบลายเยอะๆนะครับก็ตกลงปรงใจครับกันที่ตัวลายฉลุวงกลมที่เป็นลักษณะ pattern แบบนี้ ก็มีความหรูหรานะครับแล้วก็ตัวสีนะครับเป็นสีระบบสีแลกเกอร์นะครับเป็นระบบสีแลกเกอร์พ่นอุตสาหกรรม ตัวนี้นะครับทางร้านก็เลือกเบอร์เฉดนะครับและส่งไปให้คุณลูกค้าเบอร์เฉดตัวนี้นะครับคือ light stone นั่นเองนะครับไม่ขาวจนเกินไปนะครับแล้วก็ออกมีความหม่นๆสีเทาหน่อยซึ่ง matching นะครับกับ คอนเซปต์ของบ้านคุณลูกค้า ชุดนี้นะครับฟังก์ชันก็คือการสไลด์ สังเกตว่าคู่กลางนะครับก็จะเป็นบานกระจกบานใหญ่แบบนี้นะฮะ ต้องบอกไว้เลยนะครับชุดนี้นะฮะ ทางร้านยังไม่ได้ไปติดตั้งนะครับโดยไม่มีตัวไกด์ตัวขานะครับทำให้บานมีลักษณะแปลกๆหน่อยนะครับ บานตัวนี้ไม่มีธรณีนะครับ เดี๋ยวทางร้านไปติดตั้งให้คุณลูกค้าก็เปิดโล่งนะครับถึงห้องครัวและห้องนั่งเล่นได้เลย นี่นะครับ สีนะครับก็จะออกไม่เงาไม่ด้านนะครับกลางๆนี่ฮะ นี่ครับตัวกระจก ก็เปิดได้กว้างนะครับนี่อย่างนี้ ประมาณเมตร ยี่สิบนะครับเปิดได้กว้าง ก็เดินเข้าเดินออกได้สบายนะครับ อ่าเป็นประตูไว้แบ่งระหว่างห้องครัวนะครับและห้องนั่งเล่น ก็หรูหรานะครับมีความเป็น modern มากๆทางร้านนะครับเรียกดีไซน์แบบนี้ว่า minimal luxury นะครับมีความหรูหราด้วยแล้วก็มีความเรียบง่ายด้วยอย่างนี้นะ สำหรับชุดนี้ทางร้านนะครับใช้วัสดุเป็นไม้สักเกรด A อบแห้งนะครับเป็นไม้จากสวนป่าซึ่งมีความทนทานมากๆนะฮะนี่ แน่นอนไม้จริงนะครับก็จะมีน้ำหนักเยอะหน่อยนะครับเวลาไปติดตั้งหน้างานทางร้านก็จะใช้ทีมงานหลายคนหน่อยนะฮะแล้วก็ต้องมีความชำนาญในการติดตั้งด้วยนะครับ ผลิตนะครับที่คุณลูกค้าสั่งผลิตตามแบบหน้างานของคุณลูกค้าซึ่งทางร้านเนี่ยก็จะมีหลาย หลายขนาดนะครับซึ่ง standard ของทางร้านก็อยู่สองเมตรเก้าสิบนะครับสูงสองเมตรสิบสามแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มีความสูงสองเมตรห้าสิบกว้างสองเมตรเก้าสิบเช่นกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีขนาดแล้วก็มีแบบสามารถส่งมาให้ทางร้านนะครับประเมินราคาก่อนได้นะฮะ วันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมนะครับเพื่อจะติดตั้งพรุ่งนี้อันนี้ก็เท่านี้นะครับรีวิวสวัสดีครับ